สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ บ่ว่าสิเลี้ยงเป็นอาชีพหลัก หรือว่าอาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกอ๊อดพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อนะคะ เป็นบ่อซีเมนต์ บ่อปูนเฮานี่ล่ะนะคะ โดยมีการปูกระเบื้องแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นบ่อที่ลูกอ๊อดได้เลี้ยงมาได้ 2-3 ปีแล้วนะคะพี่น้อง ที่เฮ็ดบ่อนี้ขึ้นมานะคะ ตอนแรกก็เป็นบ่อปูนธรรมดานะคะ หลังจากนั้นก็คือปูกระเบื้องขึ้นมาเสริมนะคะพี่น้อง กระเบื้องก็สิเป็นกระเบื้องเศษธรรมดานี่ล่ะนะคะ เอามาต่อๆๆๆกันซื่อๆเนาะนะคะ แล้วก็ใส่กาวยาแนวลงไปนะคะพี่น้อง ก็คือบ่ได้พิถีพิถันอิหยังมากมายนะคะ คือในที่นี้นะคะ ลูกอ๊อดให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะคะ ลักษณะของบ่อนะคะ บ่อก็กว้างประมาณ 2 คูณ 4 เมตรนะคะพี่น้อง เฮ็ดขึ้นเพื่อที่จะเอาไว้เป็นบ่อเพาะขยายพันธุ์นะคะ เป็นบ่อผสมพันธุ์ของกบตัวผู้ตัวเมียนะคะพี่น้อง แล้วก็เอาไว้ถ้าเก็บกบแม่พันธุ์ เอาไว้ถ้าเก็บกบพ่อพันธุ์นั่นเองนะคะ สิ่งที่ลูกอ๊อดอยากให้พี่น้องได้เล็งเห็นก็คือนั่นคือความสะอาดนะคะพี่น้อง ความสะอาดในการเลี้ยงกบเนี่ยต้องมาที่หนึ่งนะคะ ลูกอ๊อดเคยเว้าไปหลายๆคลิปแล้วนะคะ สำหรับความสะอาดเนาะ เป็นหยังจั่งเน้นความสะอาดนะคะพี่น้อง ถ้าเฮาทำความสะอาดในบ่อให้มันสะอาดนะคะ กบของเฮาก็สิสะอาดไปนำนะคะพี่น้อง ในเรื่องของการติดเชื้อแบคทีเรียนะคะ ติดเชื้อในดินหรือติดเชื้อในน้ำนะคะ ที่มันมากับน้ำเนี่ย มันก็สิลดน้อยถอยลงไปนะคะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าบ่ให้ความสนใจในด้านนี้นะคะ มันก็สิเฮ็ดให้กบเฮานี่สามารถที่จะติดเชื้อนะคะได้ เฮ็ดให้กบเฮาตายได้ กบบ่ยืนนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วความสะอาดต้องมาเป็นที่หนึ่ง บ่ว่าสิเป็นบ่อพลาสติก หรือว่าเป็นบ่อดินนะคะ บ่อดินก็สิสะอาดในรูปแบบของบ่อดิน บ่อพลาสติกก็สิสะอาดในรูปแบบของบ่อพลาสติกนะคะ ส่วนบ่อซีเมนต์ บ่อปูนเนี่ย ก็สิสะอาดในรูปแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ คือการทำความสะอาดก็สิง่ายนะคะพี่น้อง โดยเฉพาะถ้าปูกระเบื้องเข้าไปเนาะ ใช้แค่แปรงขัดนะคะ ใช้แปรงขัดมือถือเฮานี่ล่ะพี่น้อง แปรงขัดธรรมดานี่ล่ะนะคะ แล้วก็ล้างออกแค่นี้ก็ใช้ระยะเวลาบ่โดนนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลาพร้อม แล้วก็สะอาดนำนะคะพี่น้อง บ่อปูนที่ปูกระเบื้องเนี่ยเป็นบ่อที่ทำความสะอาดง่ายที่สุดนะคะ ในบรรดาที่เลี้ยงมา บ่ว่าสิเป็นบ่อซีเมนต์ บ่อปูน บ่อพลาสติกนะคะ หรือว่าบ่อดินนะคะ บ่อที่ทำความสะอาดง่ายที่สุดก็คือบ่อซีเมนต์ บ่อปูนนี่แหละนะคะพี่น้อง โดยที่การปูกระเบื้องเนาะนะคะ เฮากะมาให้เบิ่งกันนะคะพี่น้องว่าบางคนเขาก็สิสงสัยว่าลูกอ๊อดทำความสะอาดจั่งใดนะคะ เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำจักเทื่อบ่นะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือว่าให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะ หลังจากที่เฮาสังเกตเบิ่งว่าคันเฮามื้อหนึ่งสองมื้อเฮาให้หัวอาหารปุ๊บเนี่ย หัวอาหารนั่นสิละลายนะคะ บางอันกะกบกะกินเข้าไปแล้วกะขี้ออกนะคะ ถ่ายออก และเฮ็ดให้มันเป็นไคสีเขียวๆ อยู่แล้ว 2-3 มื้อนี่ต้องเปลี่ยนน้ำออกนะคะพี่น้อง สิเขียวหรือบ่เขียวก็ซ่าง เพราะว่ามันช่วงนี้เป็นหน้าฝน ฝนตกลงมา มื้อสองมื้อถ้าเฮาบ่ได้ทำการผสมพันธุ์ เฮาก็ต้องล้างออกอยู่แล้ว หรือก่อนที่เฮาสิเอากบเนี่ย พ่อแม่พันธุ์ทำการผสมพันธุ์กัน เฮาก็ต้องล้างบ่อตัวเก่าออก เพื่อที่จะให้น้ำใหม่น้ำฝนมันลง เพื่อที่จะให้มันปรับ มันเย็นนะคะ แล้วก็เฮ็ดให้บ่อเฮานี่มีความสะอาดอยู่แล้ว เพราะว่ากบนี่มันจะมักวางไข่ในน้ำใสน้ำนิ่งนะคะ แล้วก็อากาศก็จะเย็นนำนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นข้อดีสำหรับการทำความสะอาดในบ่อปูนนะคะ ในบ่อซีเมนต์ที่เฮาปูกระเบื้องในลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นข้อดีสำหรับคนที่ใช้เวลาตรงจุดนี้นะคะ เป็นการลดเวลาลงจากปกติถ้าเฮาเกิดเฮ็ด 10 นาที เฮาก็ลดลงมาประมาณ 5 นาที เพราะว่ามันบ่ได้มีขั้นตอนอิหยังยุ่งยากนะคะพี่น้อง ขัดแป๊บเดียวเนี่ย พวกขี้ไคลน้ำ พวกคราบที่มันฝังแน่นนะคะ มันก็สิลดน้อยถอยลงไปนะคะ ก็สิเบิดลงไปนั่นเองนะคะพี่น้อง โดยที่เฮาใช้น้ำเปล่านี่ล่ะนะคะ ในการทำความสะอาดเนาะนะคะ อันนี้ก็ลูกอ๊อดพาพี่น้องเฮามาเบิ่งกันนะคะ การทำความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ลูกอ๊อดขอย้ำแน่นะคะ แล้วก็ฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรที่เพิ่งหัดเลี้ยงนำแน่ก็แล้วกัน บ่ว่าสิเลี้ยงในรูปแบบใด บ่อดิน บ่อปูน บ่อซีเมนต์นะคะ การทำความสะอาดนี่ถือว่าเป็นที่หนึ่งนะคะพี่น้อง ฝากให้พี่น้องพิจารณาแล้วก็ไปซ่อยกันทำความสะอาดเนาะ ดูแลกบพ่อแม่พันธุ์ของเฮาให้ดูดีนะคะพี่น้อง เพิ่นก็จะได้ลดการติดเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะคะ ที่มานำดินนำน้ำนำก็แล้วกัน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลูกอ๊อดสิมาแนะนำเกี่ยวกับอิหยังนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ